สวัสดีครับ
ดีครับ
พบกันอีกแล้วกับลุงติดเป้นะครับ โอ้เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าลมแรงมากนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ เดวิดสันหรือว่า
เอดิสัน
แอนเดอร์สันหรือว่าเดวิดสันเนี่ย Davidson Park นะครับชื่อมันไม่เดวิดสันก็แอนเดอร์สันใช่ไหม
เออใช่ครับ
คืองงมากเลยว่าจะเป็นเดวิดสันหรือว่าแอนเดอร์สันนะครับ อ่าสถานที่ตรงนี้ใกล้ๆกับตัวเมืองเลยนะครับ นั่งรถกันมาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้จะมี วิวป่านะครับ วิวภูเขาแล้วก็จะมีแม่น้ำเห็นไหมครับ สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปข้างล่างนะครับ ที่แม่น้ำนะครับ ตรงนี้จะมีจุดปิกนิก แล้วก็จะมีจุดที่ ให้เราเล่นน้ำนะครับ จะมีพายเรือด้วยนะครับ สวยไม่สวยยังไงนะครับ เดี๋ยว ตามผมไปดูข้างล่างกันนะครับ ไปเลยนะครับ
No มันคือป่าชายเลนใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหมคะ มันก็เนี่ยพี่นั่ง <laughs> ปิกนิกได้แล้วค่ะเนี่ย กินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
หนาวครับวันนี้ แล้วก็มา กับลุงติดเป้อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้บรรยากาศ จะเย็นนิดนึงนะครับ
เย็นแบบอย่าเยือกเลย
อืมใช่ เพราะว่าหลังฝนตก
อ๋อ ฝนตกไหน ฝนตกจากตรงนี้
<laughs>
อันนี้น้องฝนนะครับ เดี๋ยวฝนตกจากตรงนี้ใช่ไหม ไม่ไม่สูงเท่าไหร่ น่าจะพิการได้อยู่
ธรรมชาติจริงๆ
แล้วก็จุ๊บแจงอีกแล้วนะครับ คนเดิม เอาทำอะไรเนี่ย
ขวางทาง
โอ้โห เป็นคนดีเหลือเกิน
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain.
ธรรมชาติจริงๆด้วย ไอ้เขาพายเรืออยู่ข้างล่างไง
โอ้ อากาศดีมาก พี่ต้องไว้
ถ้าพาเรามาหาเห็ด
เก่งอะ ตลกมากเลยอะ จะชนหนูไหมอะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหเหมือนเล่นเกมเลยนะคะ แหม อ้าวถ่ายพี่ทำไมเนี่ย
ต่างคนต่างถ่ายเอา
โอ้ใช่ใช่
แล้วเดินนำเรา
เขาบอกมาทางนี้มาทางนี้ เออเขาเป็นไกด์เราจริงๆด้วยเขาไปตามเราเมื่อกี้
มันมีหลายตัวหรือเปล่า
ไม่ตัวเดียวนี่แหละครับ
ก็นี่ไง ก็ถูกแล้วไง ผู้นำทางอ่ะ เขาก็แปลถูกแล้วไง ไก่ไง ไก่ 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 ไม่ใช่ ไม่มีใครเล่นด้วย ไม่มีใครแก้ให้เลย
เขามาทางนี้นี่ต้องกลับ โอ้ ที่แต่ตูดมดหรือเปล่า
เพราะว่าตูดมดไม่มีแต่หมา เอาพี่เก่งผิดทางหรือเปล่ามันไปไหน
ไม่ผิดไม่ผิด
เฮ้ยจริงๆนี่สี่คนกำลังพอดีเลยเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ขนมันเยอะ ตัวมีน้อย
ในป่าเยอะจริงๆ
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นต้นไม้ เดินดีๆนะครับ
ทำอะไรจุ๊บแจง
ถ่ายรูป เดินถ่ายข่าว
ตอนนี้เรากำลังพาทุกคน
ไม่พี่ฝนนะ
ไปยังจุดแม่น้ำนะครับ
ฝน
น่าจะใกล้ถึงเลยแหละ
มันเป็นเฟิร์นอะ อันนี้มันเป็นทาง น้ำหรือเปล่า
อันนี้อันนี้มาแม่น้ำหรือว่ามาหาอะไรเนี่ยเก่งเอ้ย
พี่เก่งแน่ใจเหรอ คือคนที่ทางมันแข็ง
เราเห็นแม่น้ำอยู่ใกล้ๆแล้วครับ
โอ้ no ไป พี่ว่าฟ้าลงไปในห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด ไม่มีทางไปแล้ว
โอ้ no no
ตอนนี้พวกเราก็หลงทาง เรามาทางตันใช่ไหมเนี่ย
ในภาพที่พี่ทราบมาให้ดูอ่ะ มันเป็นน้ำน้ำ
เดี๋ยวเราต้องหา
ทางรถวิ่งผ่าน
เส้นทางใหม่
โอ้ no
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาเส้นทางเขามีเส้นทางบอก
นี่มันมันมีทางแยกมันมีแยกไปฝั่ง
มันมีกลับไปทางนู้น
ใช่เรามาผิด
ไทย
เรามาผิดเส้น เหมือนเราจะ หลงทาง นะครับ หลงไม่หลงไม่รู้ แต่ ค่อยๆเดินไปแล้วกัน เพราะว่าเส้นนี้เรายังไม่เคยมากันนะครับ เหมือนแท็กมันจะลำบากหน่อย
เจออะไรเหรอ
เดินทางไป
ลงไปสิ
ของพี่มีทางลง
ตอนนี้ทุกคนกำลัง หาทางลงไปยังจุดอยู่นะครับ จุดที่เราจะตั้งปิกนิกกัน เจอไหมเจ
เห็นแต่รถครับ เราต้องเบี่ยงซ้ายไปเรื่อยๆปะ
ใช่ครับ เราต้องเดินเราต้องเดินซ้ายไปเรื่อยๆ
เมียกลับมา มันจะตกออกมานี่
นี่ตามถนนไป
มาทางนี้ ทางนี้คือลงไปแบบ
เป็นหน้าผา
ไม่ไม่เดินเลาะเดินเลาะได้ไหม
เห็นแต่รถแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวจะมีทางลงให้เรา เดี๋ยวเราอยู่บนหลังเขาอะ
มียุงด้วย อ่ะแล้วนี่อันเล็กๆนี่คืออะไรคะเนี่ย เมื่อกี้นอนอย่างนี้เลยอ่ะ
หลังจากเราเดิน วนอยู่ในป่ากันมา
นะ
สามสิบนาที สุด
อุ้ยทำไมมันอยู่รองเท้าหนูเต็ม
ในที่สุด
ใช่ใช่ เหมือนในหนังเลยเนาะ
เราก็โผล่มาเจอ แท็กที่ถูกต้องสักที
เหมือนในหนังไอ้ตัวอะไรนั่นน่ะ
ตัวดูดเลือดนะ
อืม
อืม
อันนี้เจเจออะไรเนี่ย
ตัวตัวปิงตัว
เจอปิงครับ
โอ้โห
เจอปิง
เจอเกาะขาเลยเหรอ
ทากใช่ ต้องสำรวจก่อน
พี่ พี่กี้ขอบคุณค่ะ
คือทาง
มันเป็นแอ่งน้ำอ่ะ มันเป็นชื้น
ทางเข้าทางเข้ามานี้หาเรื่องโหดมากนะครับแต่ว่าหวังว่าข้างในคงจะสวยงามคุ้มค่า
ไม่งั้น
กับการที่เรา
ไม่งั้นคนชัวร์นี้ตายเลยใช่ไหมเนี่ยทริปนี้เนี่ย
<laughs> คุ้มค่ากับการที่เราเอ่อเดิน
ลำบากกันขนาดนี้
ลุยป่าลุยเขามา
<laughs> เราวนอยู่ในป่ากัน
ดีนะใส่กางเกงยีนสีดำน่ะ
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ มันเห็นง่าย
<laughs> ไปครับไปกันต่อเลย
เราเดินวนกันอยู่ในป่าครึ่งชั่วโมง
เรามากับทางที่คนเขาไม่มากัน
Casuarina Track นะครับ ก่อนที่จะมาถึง Davidson Park สนุกมากครับ หาเรื่องโหดนิดๆระดับความยากก็ประมาณ สามนะ ประมาณนั้นทางชันหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นป่าเยอะไปหน่อย คนไม่ค่อยเดินกัน แต่ว่าสนุกนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะมาเดิน track ก่อนที่จะมานั่ง park นะครับ ชื่อ track ตามนี้เลยนะครับ Casuarina Track นะครับ search ใน Google เลยนะครับ หาใน Google แล้วก็ search คำนี้ ยังไงลองมากันดูนะครับ สนุกแน่นอน สนุกมาก รับรองทริปนี้ มันแน่นอน
ลุงดูรูปที่หนูได้สิ ลุงไปใกล้มันเกินอ่ะ
ใช่ และแล้วเราก็มาถึง Davidson Park นะครับ นะครับ แถวนี้จะมีธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ลองดูนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นป่าชายเลน แล้วก็มีให้เช่าเรือคายัก แต่ว่าตอนนี้เรายังหาจุดเช่าเรือคายักไม่เจอนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมว่าหาแต่หายังไม่เจอเดี๋ยวก่อน แล้วก็มันจะมีจุดที่ให้เรานั่งปิกนิกนะครับ ก็คือก่อกองไฟเล็กๆได้นะครับ ก็คือทำปิ้งย่างได้ เดี๋ยวผมว่าเราจะพา ผมจะพาน้องๆนะครับ ไปตั้งจุดกันตรงนู้นนะครับ ใกล้ๆน้ำหน่อยนะครับ น่าจะสวยกว่า ยังไงเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันนะครับ ไปไปเลย
ฉลาดมาก
พี่หาหนูไม่เจอเราคอยดู
อันนี้คือมาเก็บบรรยากาศ
เออ
ใช่ครับ เก็บบรรยากาศนี่คือ
สนใจ
เป็นสะพานก็ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะครับ เท่าที่เห็น
อุ้ยรูปนี้
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ ดูสภาพก็คือเป็นคลาสสิกมาก ๆ เลยครับ
มิดเลยเมื่อกี้
อ๋อ ถ้ามันไม่ถึงร้อยปีเหรอครับ
นี่
เนี่ย
ไม่ถึงก็ประมาณเก้าสิบเก้า
รูปเนี้ยสวยสุด อุ้ย
อ๋อ นึกว่าจะสักห้าหกปี
ไม่ไม่
ขอโทษค่ะต้องคุยกันเยอะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
โอ้หลังจากเดินเหนื่อยมาก็โอเค เก็บบรรยากาศหน่อย
ใช่ครับ ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปิกนิกต่อกันที่ธรรมชาติมุมนู้นกันดีกว่า
พกอาหารสุดหรูอะไรมา
ก็คือทริปนี้ก็เป็นฝากท้องไว้ที่ร้านข้าวเหนียวครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวนะ
<laughs>
ซื้อข้าวเจ้าครับ ข้าวสวย
อ้าว แล้วทำไมชื่อร้านข้าวเหนียวครับ
ก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมไปถามเขาดูก่อนนะครับผม
โอเคครับ
นี่คู่เกย์ที่ไหนเนี่ย
โอ้ ใครเป็นผัวใครเป็นเมียน่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยครับ โอ้โห
หน้านวลกันเชียว
นวลมากค่ะ
ก็บอกแล้วว่ากล้องเมียทำผัวเป็นตุ๊ดหมด
พี่เซลฟี่ไหมตรงบันไดอ่ะไอ้ตรงนั้นสะพานอ่ะ
ใคร
เออเรามีไม้เซลฟี่เอามาใช้อะไรเขาได้ตั้ง
We all live on time we borrow, time our children to us lend. Here today, but gone tomorrow, like a spark fly.
ทำอะไรครับ
ไปดูมะเขือแข้งครับ
อะไรคือมะเขือแข้ง
มะเขือพวง มาเร็วบ๊ายบายหันมาบ๊ายบายหน่อยเร็ว
bye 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 ไม่ bye ก็เดินต่อไป
เนี่ยสาย แม่สายเรือเพราะแม่สายคนไหม อ๋อจะวิ่งเลยลงไป <laughs> เนี่ยถ่ายแบบ โอ้
พี่โฟนไทยหน่อยดิ
ลูกปลานิล ลูกปลานิลครับ
จริงเหรอคะ
อืม
ปลาบัวนะ
ไม่ อันนี้ลูกปลานิล
อ๋อ
อะไรลูกปลานิลปลาบูมันอยู่ทำไมแถวนี้
แต่หนูว่าปลานิลไม่น่า
เป็นยังไงบ้างครับทริป
ได้เยอะ
เดวิสันเบย์วันนี้ครับ Davidson Park
อ๋อคุ้มครับ วันนี้ได้ข้ามเอ่อภูเขาฝ่าดงปิงมา
ยืนงงในดงปิง
อ่าใช่ เดินงงในดงปิงมาครับวัน
โอ้นึกว่ายืนงง
วันนี้ถ้าไม่ได้ลิปบิทสีชมพูหลงแน่นอนครับ
งงยืนงงตั้งนาน สีแดงไหมครับ สีชมพู โอ้โห
สีชมพู สีชมพูครับ
อ่ะบัวสีแล้วเขาก็
ก็ขอขอบคุณนะครับ ลุงติดเป้ที่พาพวกเรามาลุยป่าฝ่าดงในวันนี้
แล้วก็งงกันตั้งนาน
อืม
ครึ่งชั่วโมงได้อยู่ในป่า
ใช่
โอเคครับ เจอกันโอกาสหน้าทริปใหม่กับลุงติดเป้นะครับ บ๊ายบายครับ
ไม่สนใจอะไรพี่ตั้มเลยคนเนี้ย
ไม่สนใจพี่เลย บ๊ายบาย
เขาพูดกันอยู่เขาบอกหนูว่าแกมาเข้ากล้องสิ
อ่ะ
หนูว่าได้รูปจากกล้องทุกคนเลย ใช่เจอ เพราะว่าหน้าหนูนะเดี๋ยว
เขาส่งกันมันมากเลย
พี่ตั้มก็ไล่ก็สดสวยๆแล้ววันนี้
อยากให้เธออยู่กับฉัน ทุกๆวันได้ไหมเธอ อยากจะรักอยู่เสมอ ขอมีเธออยู่ในหัวใจ อยากจะเป็นคนคนนั้น ที่เธอฝันถึงเรื่อยไป